พันตำรวจโทหญิงนงพงาไหมทอง สารวัตรฝ่ายอำนวยการห้า กองบังคับการอำนวยการตำรวจภูธรภาค หก ขอรายงานผลการปฏิบัติประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ค่ะ
ในเดือนมิถุนายน ตำรวจภูธรภาค หก ได้จัดกิจกรรมรวมทั้งสิ้น สามร้อยหกสิบสาม ครั้งนะคะ โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรม หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยหกสิบ คน รายละเอียดตามภาพ สำหรับบรรยากาศในการทำกิจกรรม เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พลตำรวจโทอัคราเดชพิมลศรี ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค หก ได้เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม และร่วมปล่อยปลา ณ ท่าเสด็จ ซึ่งตั้งอยู่ในบริเวณลานพ่อขุนรามคำแหง อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ตำบลเมืองเก่าจังหวัดสุโขทัยนะคะ ในกิจกรรมนี้ก็มีรองผู้บัญชาการ ผู้บังคับการและข้าราชการตำรวจ ในสังกัดตำรวจภูธรภาค หก เข้าร่วมกิจกรรม บรรยากาศในการปล่อยปลา ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน มองไปแล้วสวยงามมากๆเลยทีเดียวค่ะ ในวันมหามงคล สาม มิถุนายนนะคะ ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะคะ โดยเป็นการสนองตอบนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จึงได้มีการจัดกิจกรรมทาสีตีเส้น โดยเชิญชวนน้องๆนักเรียนในสถานศึกษาต่างๆ ทาสีฟุตบาทเอ่ย ทาสีทางม้าลายเอ่ย หรือสัญลักษณ์จราจร ซึ่งเป็นภาพที่น่าประทับใจอย่างยิ่งเลยค่ะ ต่อด้วยสถานการณ์ภัยพิบัติซึ่งก็เรียกได้ว่าไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเลยนะคะ นั่นก็คือการเกิดเหตุเพลิงไหม้นะคะ ทำให้บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหาย จิตอาสาก็ได้บรรเทาความเดือดร้อนด้วยการมอบสิ่งของอุปโภคบริโภค แก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบค่ะ ว่าด้วยเรื่องของการบริจาคโลหิตในเดือนมิถุนายนนะคะ ซึ่งได้ปริมาณทั้งหมดถึง หนึ่งแสนสามพันหกร้อย ซีซี เลยทีเดียวค่ะ
สำหรับแผนในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตำรวจภูธรภาค หก จะมีกิจกรรมอะไรบ้าง ไปฟังกันเลยค่ะ
สำหรับแผนในเดือนกรกฎาคมที่ตำรวจภูธรภาค หก ได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้นะคะ ก็คือการทำกิจกรรมทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบแปด ครั้งค่ะ ซึ่งจะเชิญชวนจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน เก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด คนนะคะ และก่อนที่จะจบการนำเสนอในวันนี้นะคะ ขออนุญาตนำภาพบรรยากาศการจัดรายการวิทยุของจังหวัดสุโขทัยที่อำเภอศรีสัชนาลัยค่ะ เป็นการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร การเตือนภัยต่างๆ อีกช่องทางหนึ่ง
และผลการปฏิบัติตามแผนจะเป็นอย่างไร ตำรวจภูธรภาค หก จะนำมารายงานให้ทราบในการประชุมครั้งต่อไปค่ะ ตำรวจภูธรภาค หก ขอจบการนำเสนอค่ะ